เจาะลึกพฤติกรรมผู้บริโภคการใช้อินเทอร์เน็ต และโซเชียลมีเดียของคนไทย คนไทยชอบใช้แพลตฟอร์มไหน คนไทยค้นหาแบรนด์ด้วย Facebook หรือว่า Google คนไทยเล่น Facebook ด้วยมือถือหรือว่า iPad และอีกหลายคำถามที่วันนี้นะครับ ผมมิ้น อุกฤษตั้งสืบกุลจาก realsmart Academy จะมาเจาะลึกพฤติกรรมของผู้บริโภคคนไทยเนี่ยแหละครับ ว่าเราเล่นอินเทอร์เน็ตเราเล่นอะไรกัน เราเล่นกันเรื่องอะไร ซึ่งอันนี้เป็น report แบบเจาะลึกนะครับ ก่อนหน้านี้ผมทำ report ที่เป็น Research ของ WeAreSocial ที่เรียกว่าเก็บข้อมูลผู้บริโภคทั่วโลก อันนั้นผมบอกมาเล่าให้ฟังแล้วว่า Facebook หรือว่า TikTok จะมาเห็นเทรนด์อะไรเกิดขึ้นในโลกบ้าง หลายคนก็เลยมาถามว่าเทรนด์นั้นมันเกิดขึ้นในโลกคุณมิ้น แล้วเทรนด์เนี้ยมันจะเกิดขึ้นในประเทศไทยไหม หลังจากที่อ่าน Research ของ Global ไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึก Research ของคนไทยเลย จะได้นำข้อมูลชุดนี้ไปวางกลยุทธ์ไปปรับแผนการตลาดในวันนี้ครับ วันนี้เราจะเจาะลึกกันเรื่องของ Digital สองพันยี่สิบสอง Thailand ซึ่ง Research นี้นะครับเป็นของ WeAreSocial นะครับ ที่เขาทำร่วมกับหลายปาร์ตี้มากๆ ข้อมูลชุดนี้นะครับสามารถ access เข้าไปดูต้นฉบับจริงได้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์เอาไว้นะครับ วันนี้ผมเอาข้อมูลบางส่วนมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ ข้อแรกเลยเวลาเราจะดูพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยเราจะดูก่อนว่าภาพรวมครับ ตอนนี้ประชากรคนไทยเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบ ล้านคน ใน เจ็ดสิบ ล้านคนเนี่ยนะครับ เล่นอินเทอร์เน็ตนะ เล่นโซเชียลมีเดียอยู่ที่ ห้าสิบหกจุดเก้า ตีที่ ห้าสิบเจ็ด ล้าน ค่อนข้างผมเชื่อว่ามันจะค่อนข้างอิ่มตัวแล้วนะครับ คือมีการใช้งานเกือบจะครบทุกคนที่เรียกว่าเล่นอินเทอร์เน็ตแล้ว นอกนั้นก็อาจจะเป็นเด็กหรือว่าเป็นคนชรา มาดูในด้านการใช้งานของอินเทอร์เน็ตกันบ้าง แล้วคนไทยไอ้ห้าสิบกว่าล้านเนี่ยใช้อินเทอร์เน็ตเยอะแค่ไหน บอกตัวเลขแล้วอย่าตกใจนะครับว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเราใช้เวลาต่ออินเทอร์เน็ตของคนไทยนะครับ ให้เดาตัวเลขว่าวันละกี่ชั่วโมง เราใช้กันที่ เก้า ชั่วโมง หก นาทีครับ เติบโตขึ้นกว่าปีที่แล้วประมาณ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ และใช้อินเทอร์เน็ตผ่านมือถือถึง เก้าสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ เก้า ชั่วโมงนะ พูดง่ายๆว่าตอนนี้ชั่วโมงทำงาน แปด ชั่วโมงต่อวันเนี่ยเป็นอินเทอร์เน็ตแทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว มาดูกันต่อครับว่าไอ้ เก้า ชั่วโมงกว่าเนี่ยแล้วใน เก้า ชั่วโมงเนี่ยใช้บนมือถือกี่ชั่วโมง เก้า ชั่วโมงเนี่ยใช้บนมือถือ ห้า ชั่วโมง ยี่สิบแปด นาที ใช้บนแท็บเล็ตกับคอมพิวเตอร์ สาม ชั่วโมง สามสิบแปด นาที และใช้ทำอะไรครับ คนไทยใช้อินเทอร์เน็ตทำอะไรกันเป็นอันดับหนึ่ง รู้แล้วอย่าตกใจนะครับ อันนี้คือข้อมูลระหว่างคนที่อายุ สิบหกถึงหกสิบสี่ นะ อันดับที่หนึ่งเลยคือ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช้อินเทอร์เน็ต finding information คือหาข้อมูลครับ เราไม่ได้เล่นอินเทอร์เน็ตแบบล่นกงเล่นเกมเป็นหลักนะ เราใช้อินเทอร์เน็ตหาข้อมูล อันดับที่สองครับ ติดตามข่าวสารเรียกว่า following news นะครับ แล้วก็เหตุการณ์ต่างๆ ล่าสุดเนี่ยผมเพิ่งจะสอนคอร์สคอร์สหนึ่งนะครับ ของผู้บริหารบริษัทขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง ผมถามว่ามีใครไม่ได้อ่านหนังสือพิมพ์ ไม่ได้ดูทีวี ไม่ได้ฟังวิทยุในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนในห้องนั้นไม่ได้อ่านหนังสือพิมพ์ ไม่ได้ฟังวิทยุ แต่เขาติดตามข่าว เขาไม่เคยพลาดข่าวเลยนะครับ จากโซเชียลมีเดีย จากแพลตฟอร์มต่างๆ หนึ่งคือ finding information สอง คือติดตามข่าวใช่ไหมครับ สาม คือเอาไว้ดูทีวี ทีวีโชว์ ดูหนัง หกสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สี่ คือเอาไว้หาไอเดีย อันนี้น่าสนใจเนาะ หาไอเดียหาแรงบันดาลใจ หกสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ห้า ครับ เอาไว้หาข้อมูล how to อันนี้สำคัญนะ researching how to do things คือเขาทำไม่เป็น เขาอยากจะเรียนรู้เรื่องใหม่ๆ เขาก็เลยใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยหาข้อมูล how to สูงถึง ห้าสิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ หก เอาไว้ฟังเพลง เจ็ด เอาไว้ติดต่อเพื่อนฝูงกับครอบครัว ห้าสิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แปด คือ gaming ครับ gaming คือ สี่สิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วน เก้า นี้คือ ไม่รู้จะเศร้าใจหรือดีใจดีนะครับ คือ feeling spare time พูดง่ายๆคือเอาไว้ฆ่าเวลา สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ถัดมาคือ researching brand คือเอาไว้หาข้อมูลเกี่ยวกับแบรนด์ สี่สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปลว่าถ้าคุณเป็นธุรกิจบนโลกออนไลน์ ตอนนี้คนใช้อินเทอร์เน็ตส่วนใหญ่ในการหาข้อมูล สินค้าบริการภาพรวม และหาข้อมูลเกี่ยวกับแบรนด์สูงถึง สี่สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถัดมาครับ แล้วมาดูว่าที่หาข้อมูลเมื่อกี้ใช้อุปกรณ์อะไรในการหา ตัวเลขบอกว่าใช้ mobile phone คือรุ่นไหนก็ตามแต่นะครับ สูงถึง เก้าสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบหกจุดสอง นะ ใช้เดสก์ท็อป แล็ปท็อปเนี่ย ห้าสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ สมาร์ทโฟนเนี่ยประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีพวก feature phone นะ โทรศัพท์รุ่นเก่าๆหน่อย ก็ยังมีอยู่บ้าง ที่เหลือก็จะมีใช้สมาร์ททีวี สมาร์ทโฮม แล้วก็พวกเกมคอนโซล ทีนี้มาดู สถิติเว็บไซต์ที่คนไทยเข้ามากที่สุดนะครับ ซึ่งต้องบอกตรงๆว่ามาจาก สาม แหล่ง มาจากแหล่งซอสที่ชื่อว่า เอส เอ็ม อี Rush นะครับ มี Similar Web นะครับ แล้วก็มี Alexa ผมเล่ารวมๆแล้วกันนะว่า เล่าเป็น สิบ อันดับแรกนะ จริงๆแล้วเขาขึ้นเป็น ยี่สิบ อันดับนะครับ ผมมีภาพประกอบด้วย ถ้าใครฟัง Podcast ลองไปดูใน YouTube นะครับ ผมเอาสไลด์เขามาอธิบายภาพประกอบ สิบ อันดับแรกเนี่ยก็จะเป็นเว็บไซต์ต่างชาติ Google อันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ YouTube Facebook พันทิป ของคนไทยพันทิปภูมิใจไหมครับ อยู่อันดับ สี่ Google อันดับหนึ่งคือ google dot com Google อันดับห้าคือ google dot co dot th แล้วก็มี Shopee สนุก สนุกอยู่อันดับเจ็ดนะครับ Lazada อยู่อันดับแปด ไทยรัฐ Wikipedia ไลน์ นะครับ ไลน์ ดอท มี กระปุก Roblox เนี่ยคนไทยเล่น Roblox เยอะนะ แล้วก็จะมีอะไรอีก เอ็ม อาร์ คือ Manager นะ นิตยสารหนังสือพิมพ์ Manager ผู้จัดการนะครับ Twitter ข่าวสด มาดูกันจัดอันดับด้วย Similar Web กัน คล้ายๆกับเมื่อกี้เลยครับ google dot com เหมือนกันเนาะ YouTube เหมือนกัน Facebook เหมือนกัน อันนี้ Twitter ติดอันดับครับ Twitter ติดอันดับสี่ google dot co dot th อันดับห้า พันทิปยังอยู่หนึ่งในสิบอยู่นะ Shopee ไลน์ แต่อันนี้ตกใจนิดนึงครับ จัดด้วย Similar Web มีเว็บไซต์ อย่าไป search เลยเนาะ มันเป็นเว็บไซต์เรียกว่า สิบแปด บวกแล้วกันนะ ติด สอง อันดับ อันดับ เก้า กับอันดับ สิบ มาดูการจับอันดับด้วย Alexa ครับ google dot com อันดับหนึ่งเหมือนเดิม คนไทยนี่คือ หนึ่ง สอง สาม นี่ใกล้เคียงมาก Google YouTube นะครับ อันนี้เป็น google dot co dot th แล้วก็ Facebook Shopee Lazada ไลน์ พันทิป live dot com สรุปง่ายๆครับว่า สิบ อันดับนี้เป็นแพลตฟอร์มของต่างประเทศเนี่ยล่อไปประมาณสัก แปดถึงเก้า มีของคนไทยก็คือมีพันทิปที่เห็นชัดๆเลยนะ Shopee นี่ไม่เรียกว่าของคนไทย พูดง่ายๆอ๋อมีสนุกอีกเจ้าหนึ่งครับ มีพันทิปกับของสนุกที่เป็นของคนไทย สองเจ้าที่ยังสู้เขาได้นะครับ กระปุกก็มีอยู่นะครับ แต่ว่ากระปุกอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด นะครับ มีไทยรัฐอยู่อันดับที่ ยี่สิบ แล้วก็มี พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก อันนี้จะอันดับด้วย Alexa นะอยู่อันดับที่ สิบสอง ดังนั้นคนไทยถ้าเราบอกว่าเป็นแหล่งข้อมูลที่คนไทยยังเข้าเยอะ พันทิป สนุก กระปุก ยังเป็นเรียกว่า portal web เนาะคือแหล่งรวมเว็บไซต์ของคนไทยอยู่ แล้วคนไทยเขา search อะไรกัน เทรนด์ของโลกเขา search Google เทรนด์ของคนไทยก็ search Google ครับ เก้าสิบแปดจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันอื่นนี่ผมไม่ได้แสดงข้อมูลแล้วกันนะ Bing ไปตู้ไปตู้หรือว่า Yahoo เนี่ยน้อยมาก ดังนั้น Search Engine ถ้าคุณจะทำธุรกิจคุณยังต้องควรจะทำ เอส อี โอ เอส อี เอ็ม อยู่ใน Google อยู่ แล้วคนไทย Search คำว่าอะไร โอ้โห แม่เจ้า อันนี้เลยครับ สิบ อันดับแรกอ่านให้ฟังเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง อันดับหนึ่งหนัง สอง หวย สาม แปล สี่ ผลบอล ห้า เพลง หก Facebook เจ็ด บอลวันนี้ แปด บอลสด เก้า หวย สิบ แปลภาษา ผมบอกให้ว่า สิบเอ็ดถึงยี่สิบ เนี่ยมีคำที่เกี่ยวข้องกับบอลบ้านบอลผลบอลสดบ้านผลบอล ตารางบอลนี่เท่าไหร่แล้วเนี่ยนี่สี่ ห้า หก เจ็ดในยี่สิบอันดับมีคำที่เกี่ยวข้องกับบอลเจ็ดอันดับ มีคำที่เกี่ยวข้องกับหวย สองอันดับนะครับอันดับหนึ่งคือหนัง นอกนั้นก็จะมีคำแทรกๆเช่นคำว่า Facebook YouTube สภาพอากาศบ้างนิดหน่อย ไม่อยากจะบอกอย่างนี้เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้หวยกับบอลกลายเป็นสิ่งที่ ไม่ใช่กลายเป็นยังคงเป็นสิ่งที่คนไทย search อยู่เป็นอันดับต้นๆของผลลัพธ์การค้นหา แล้วคนไทยเข้าออนไลน์เขาหาข้อมูล search ของแบรนด์เนี่ยโดยใช้แพลตฟอร์มอะไร นะครับมีข้อมูลบอกว่าคนไทยใช้ voice assistant เช่นอ่าอะไรนะ iPhone ใช่ไหม Hey Siri นะ Hey Google นะครับใช้ voice assistant เนี่ยอยู่ ยี่สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช้ Social Network ในการหาข้อมูลเกี่ยวกับแบรนด์ Social Network นะเช่น search หาแบรนด์ของคุณ ใน Facebook ในอ่า TikTok ใน Twitter สูงถึง สี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้ Social Network ในการ search หานะ ทีนี้มาดูแล้วคนไทยดูอะไรกันครับบนโลกของ YouTube อันดับที่หนึ่งเลยคือฟังมิวสิกวิดีโอ หกสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สอง คือดูตลกครับ comedy นะมีมไวรัลวิดีโอ สี่สิบสี่จุดสาม ตัวเลขถัดมามีคำว่าดู how to นะ ยี่สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ดู live stream สามสิบสามจุดแปด นะครับ educational video คือเรียนใช้วิดีโอในการเรียนเนี่ย ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง ตัวเลขที่น่าสนใจอีกอันนึงคือ product review หรือว่าพวกการแกะกล่องมารีวิวเนี่ยนะครับ สามสิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดูกีฬาดูพวกคลิปวิดีโอเกี่ยวกับกีฬาเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดูเกมนะครับ สามสิบเจ็ดจุดสอง แล้วก็ดูพวกอินฟลูเอนเซอร์ สิบเก้าจุดเจ็ด บางทีเราเข้าใจผิดว่าเฮ้ยอินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์เนี่ยมาแรงมากๆใช่ครับมาแรงแต่คนไทยยังใช้เวลาในการเรียนออนไลน์นะผ่าน YouTube เนี่ย ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง ดูพวก Product Review สามสิบสามจุดหนึ่ง ดูคลิป How to ยี่สิบห้าจุดห้า ถ้าคุณเป็นแบรนด์ คุณควรจะมี หนึ่ง การรีวิวสินค้าของคุณด้วยตัวคุณเองหรือด้วยคนอื่นอยู่ใน YouTube ถ้าคนอื่นไม่รีวิวคุณก็รีวิวตัวเองก่อนนะบอกว่าไม่ไม่มีงบประมาณในการจ้างหรือ สอง ทำคลิปวิดีโอสอนเรื่อง how to แก้ปัญหาให้ลูกค้าของคุณไม่ว่าจะเป็น ดี ไอ วาย การทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาสามารถทำได้ด้วยตัวเอง อย่างช่องของ realsmart Academy ก็จะมีคลิป how to ที่คนมาถามเยอะๆเลยนะครับวิธีการปักหมุดร้านค้าใน Facebook การปักหมุดของเราใน Google My Business ถึงขั้นมีคนคอมเมนต์บอกว่า คลิปวิดีโอที่เขาได้จากที่ช่อง realsmart เนี่ยขอบคุณว่าเป็นการทำบุญรูปแบบหนึ่งทำให้เขาสามารถสร้างธุรกิจสร้างตัวตนได้ซึ่งอันนี้ผมและทีมงานก็ดีใจเป็นอย่างยิ่ง อ่ะ มาดูกันต่อแล้วคนไทยฟังอะไรกัน เมื่อกี้ดูอะไรใช่ไหมครับ ฟังอะไรกันอันดับที่หนึ่งฟังเพลงครับ สามสิบเจ็ดจุดสาม อันที่สองคือฟังข่าวเนาะ ฟังพวกรายการวิทยุต่างๆ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ อันดับสามครับ ฟัง Podcast สิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดีใจเนาะ ผมว่าน่าจะเป็นผมเป็นส่วนหนึ่งของ Podcast ด้วยแล้วกัน และอันดับสี่ครับ คือฟัง Audio Books เอออันนี้ก็ดีนะครับ ยี่สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ คือได้ความรู้เพิ่มเติม ถัดมาครับในการใช้เรียกว่า Financial Service การบริการทางด้านการเงินบนโลกออนไลน์ คนใช้ใช้อะไรบ้างนะครับ ใช้พวก internet banking เว็บไซต์ต่างๆ Insurance เนี่ย สามสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ใช้ Mobile Payment นะครับ Apple Pay Samsung Pay แต่ละเดือนเนี่ย สามสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ผมบอกแล้วนะครับว่า e-wallet เนี่ยกำลังจะกลายมาเป็นเทรนด์นะ อ่านมาหลาย research แล้วว่ากำลังจะเป็นเทรนด์ในอนาคต อันดับที่สาม เป็นเจ้าของ คริปโตเคอเรนซีอะไรก็ตามแต่จะเป็น Ethereum Bitcoin เนี่ยจากจำนวน Internet User นะ เป็นเจ้าของคริปโตเคอเรนซีสูงถึง ยี่สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สมมติว่า Internet User เรา ห้าสิบ ล้าน เราเป็นเจ้าของคริปโตมากน้อยไม่ว่ากันเนาะ สูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็สูงถึง สิบ ล้านคน ทีนี้ประเด็นนี้สำคัญมากครับ ที่อยากจะเล่าไว้ในตอนนี้ คนไทยซีเรียสเรื่องออนไลน์ Privacy แล้วก็ออนไลน์ Security มากน้อยแค่ไหน Privacy ก็คือสิทธิส่วนบุคคลเนาะเล่น Facebook อยู่จะกดออกจาก Facebook ไปที่เว็บ มันจะ pop up มาถามว่า คุณยินยอมให้เว็บไซต์นั้นเก็บข้อมูลของคุณไหม คุณคิดว่าคนไทยส่วนใหญ่ติ๊กว่ายินยอมหรือไม่ยินยอมฮะ ข้อแรกเลยนะครับ คนไทยเริ่มไม่มั่นใจว่าตรงไหนจริง มันจริงหรือว่ามัน fake มันปลอมหรือว่ามันจริงเนี่ยสูงถึง หกสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ หกสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ข้อที่สอง ห่วงกังวลว่าบริษัทที่เขาให้ข้อมูลจะเอาข้อมูลเขาไปใช้เรื่องอื่นๆ ยี่สิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันที่สามนี่สำคัญมากนะครับ ปฏิเสธนะครับ ไม่ยอมรับให้มีการเก็บคุกกี้ คือเวลาเราเข้าเว็บไซต์มันจะ pop up ขึ้นมาว่า คุณยินยอมให้เรากดติดตั้งคุกกี้ในเบราว์เซอร์ของคุณไหม อันนี้เขาเรียกว่า consent consent คือการยินยอมเกี่ยวข้องกับกฎหมายที่กำลังจะบังคับใช้ที่เรียกว่า พี ดี พี เอ คนไทย สี่สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เกือบครึ่งหนึ่งนะครับ หลายครั้งกดไม่ยินยอมฮะ เพื่อใช้งานได้ปกตินะ แค่บอกว่าไม่ยินยอมนะครับ และคนไทยใช้ ad block บล็อกโฆษณาสูงถึง ยี่สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนมันจะมีโหมดโหมดหนึ่งในการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ เรียกว่าเป็นโหมด privacy คนไทยใช้โหมด privacy ยี่สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทีนี้มาเจาะลึกกันจากอินเทอร์เน็ต ลงลึกกันในด้านของโซเชียลมีเดียครับ เรามาดูกันในภาพรวมของโซเชียลมีเดียก่อนนะ เมื่อกี้บอกว่าใช้อินเทอร์เน็ตแต่ละวัน เก้า ชั่วโมงกว่า แล้วใช้โซเชียลมีเดียกี่ชั่วโมงใน เก้า ชั่วโมงกว่า สถิติบอกว่าใช้โซเชียลมีเดียนะครับ แตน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  สองชั่วโมงห้าสิบเก้านาที พูดง่ายๆ สาม ชั่วโมง เมื่อกี้ เก้า ชั่วโมง คือเล่นโซเชียลมีเดียล่อไป สาม ชั่วโมง สมัยก่อนเนี่ยที่ผมมีข้อมูลของ Facebook นะครับ คนไทยเล่น Facebook ประมาณชั่วโมงครึ่งต่อวัน แต่ตอนนี้คือมันไม่ใช่แค่ Facebook แล้วไง มันมีทั้ง TikTok มีทั้ง Twitter มีทั้ง YouTube เล่นกันล่อถึง สาม ชั่วโมง แล้วเขาเล่นกี่แพลตฟอร์ม เฉพาะ Facebook หรือเปล่า เมื่อกี้บอกว่าเล่นโซเชียลมีเดียสามชั่วโมงใช่ไหม สองชั่วโมง ห้าสิบเก้า นาที ข้อมูลบอกว่าค่าเฉลี่ยจำนวนแพลตฟอร์มนะที่คนไทยเล่นนะอยู่ที่ เจ็ดจุดหก โอ้โห เล่นอะไรเนี่ย ผมยังนับด้วยมือไม่ถูกเลยนะครับ เจ็ดจุดหก นี่น่าจะมีอะไรบ้าง Facebook Instagram อะไรอีกเนี่ย ไลน์ YouTube TikTok อะไรอีกอะ WhatsApp อ่า มีอะไรอีกไหม Messenger น่าจะมีมากกว่านี้ Telegram นะครับ คือเป็นค่าเฉลี่ยที่คนไทยเล่นเนาะ ผมไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะ Research ไม่ได้บอก ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าอัตราการเติบโตของการใช้โซเชียลมีเดียช่วงต้นๆนะครับ สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า สองพันสิบหก เนี่ย เพิ่มขึ้นสูงมาก ยี่สิบสี่ ล้านคน สามสิบสอง ล้าน สามสิบแปด ล้าน สี่สิบหก ล้าน จนกระทั่งตัวเลขมันนิ่งๆ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเอ็ด ล้าน ปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ก็ ห้าสิบเอ็ด ล้านนะครับ สองพันยี่สิบ เป็น ห้าสิบสอง ล้าน เพิ่มขึ้นนิดนึง แต่มันมากระโดดตอนที่มันโควิดเนี่ยแหละครับ ว่าจาก ห้าสิบสอง ล้าน เป็น ห้าสิบห้า ล้าน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด และ สองพันยี่สิบสอง ล่าสุดเป็น ห้าสิบหก ล้าน ห้าสิบหก ล้าน ห้าสิบหกจุดห้า ล้าน โตขึ้นมาอีกนิดนึง ซึ่งไอตัวเอ่อซึ่งโควิดเนี่ยมันเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ขับเคลื่อนให้คนมาเล่นโซเชียลมีเดียมากขึ้น ทีนี้เรามาดู detail ว่าและคนที่เขาเล่นโซเชียลมีเดียเนี่ยฐานนะเรียกว่าประชากรอยู่ที่กลุ่มไหน ผมเคยเล่าใน global trend ไปแล้วครับว่าประชากรส่วนใหญ่ของการเล่นโซเชียลมีเดียเนี่ยตอนนั้นจะอยู่ช่วง สิบแปดถึงสามสิบห้า มาดูข้อมูลชุดนี้ของประเทศไทยฮะ อันดับหนึ่งเลยนะคือช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ ผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชายนะครับ สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ กับ สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ อันดับสองคือเด็กลงมาครับ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ผู้หญิง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดจุดแปด ผู้ชาย สิบจุดห้า อันดับสามคือ สามสิบห้าถึงสี่สิบสี่ ผู้หญิง เก้าจุดห้า ผู้ชาย แปดจุดห้า แปลว่า majority เนี่ยอยู่ที่ สิบแปดถึงสี่สิบสี่ นี่คือ Social Media Audience ในมุมของโฆษณานะครับ เขามองว่ากลุ่มที่โฆษณาสามารถเข้าถึงแล้วกันนะ เพราะว่าอันนี้เป็นตัว Data ที่เขาไม่ได้ออกมาจาก Facebook แต่เขาไปขอเก็บจาก Facebook เรียกว่า Ad Audience คือฐานของโฆษณาเนี่ยอยู่ในช่วง สิบแปด ถึง สี่สิบสี่ ที่ค่อนข้างเยอะ คำถามถัดมาครับก็คือเราเล่นโซเชียลมีเดียเขาเล่นทำอะไรกัน เมื่อกี้บอกว่าเล่นอินเทอร์เน็ตอันดับหนึ่งคือหาข้อมูลใช่ไหม เล่นโซเชียลมีเดียอันดับหนึ่งคือ อ่ารักษาความสัมพันธ์ติดตามข่าวสารระหว่างเพื่อนกับครอบครัวนี่อันดับหนึ่งนะ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันดับสองคืออ่านข่าว ใช้โซเชียลมีเดียอ่านข่าวนะครับ สี่สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ สาม ไม่ให้พลาดเรื่องในกระแสเนาะ สามสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สี่ครับต้องการจะแชร์เรียกว่า sharing option เนาะมีอะไรให้อยากแชร์ได้ สามสิบเจ็ดจุดส สองเปอร์เซ็นต์ ห้า ครับเหมือนเดิมคือการฆ่าเวลา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หก อ่าใช้โซเชียลมีเดียหาว่ามีอะไรให้ทำมีอะไรให้ซื้อบ้างใช้ไถ ที่ภาษาการตลาดเราเรียกว่า Discovery Commerce อันนี้ สามสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หกครับเขาเรียกว่า FOMO นะ Fear of Missing Out กลัวจะตกเทรนด์ขอดูหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ สามสิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เจ็ดครับเอาไว้หาสินค้าในการซื้อคือไม่ได้ search แล้วเนาะอันนี้คือ สามสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของคนเล่นโซเชียลมีเดียนะใช้ในการหาสินค้าในการซื้อ อ่ะทีนี้มาดูถัดมาครับว่าแล้วเมื่อกี้ที่เล่นกันวันหนึ่งโอ้โหสามชั่วโมงเนี่ยเล่นอะไรกันมาดูตัวเลขนะครับหนึ่ง Facebook ยังครองอันดับหนึ่งในหัวใจคนไทยนะครับ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ อะไรอันดับสองแตนแนนแนน ไลน์ครับ ไลน์ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ อันดับสามล่ะ Messenger ครับของ Facebook เหมือนกัน แปดสิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วอันดับสี่ล่ะ ไอ จี หรือเปล่าไม่ใช่นะครับอันดับสี่คือ TikTok ผมบอกแล้วว่า TikTok จะมาผมพูดตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว TikTok เจ็ดสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ อันดับห้าคือ ไอ จี ครับ หกสิบแปดจุดเจ็ด ส่วนถัดมาเนี่ย Twitter ตกลงมาเลยนะเหลืออยู่ที่ ห้าสิบสามจุดหนึ่ง Pinterest นี่ สามสิบสี่จุดศูนย์ ที่เหลือน้อยละ iMessage WhatsApp นี่ไงเมื่อกี้บอกว่าคนไทยเล่นอะไรกันใช่ไหม WhatsApp Telegram Discord LinkedIn Skype WeChat Snapchat นี่คือแพลตฟอร์มที่คนไทยเล่นจะเห็นว่า TikTok อยู่ถึงอันดับสี่ นำหน้า Instagram นะครับเป็นแพลตฟอร์มที่คนไทยใช้เยอะที่สุด แล้วคนไทยชอบแพลตฟอร์มไหนที่สุดครับเขาเรียก favorite นะคือชอบอะไรที่สุดเขาบอกว่าอันดับหนึ่งที่อยู่ในหัวใจคนไทยคือ Facebook สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไลน์ เนี่ย สิบห้าจุดแปด สาม ยังเป็น TikTok อยู่นะครับ สิบห้าจุดเจ็ด ใกล้เคียงกับ ไลน์ มากนะส่วน ไอ จี สิบจุดสี่ ฮะ Messenger หกจุดสี่ เห็นเนาะ Facebook ไลน์ กับ TikTok นี่แทบเท่ากันเลยสุดท้ายครับคนไทยใช้โซเชียลมีเดียอะไรในการทำ brand research เขาบอกว่าใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ย สี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการหาข้อมูลเกี่ยวกับแบรนด์เข้าไปดูผงดูเพจนะครับ ใช้พวกเว็บไซต์ในการหาคำตอบเนาะเขาเรียกว่า question and answer เนี่ยน่าจะเป็นพวกพันทิปนะผมเดาเอานะ ยี่สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ มีฟอรัมเว็บบอร์ดอันนี้ก็น่าจะเป็นพันทิปเหมือนกัน สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มี microblog ก็คือ Twitter สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีพวกวิดีโอ Vlog สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แปลว่าอันดับหนึ่งคือ สี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คือคนไทยใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กในการหาข้อมูลเกี่ยวกับแบรนด์ ดังนั้นวิธีการต่อจิ๊กซอว์ก็คือคุณรู้แล้วว่าคนไทยเขาหาข้อมูลเกี่ยวกับแบรนด์ สี่สิบ เรียกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน เขาชอบแพลตฟอร์ม Facebook ไลน์ TikTok ไอ จี สี่ แพลตฟอร์มนี้คือสิ่งที่คุณควรจะต้องมีถ้าคุณต้องการจะขายของทำธุรกิจสื่อสารกับกลุ่มเป้าหมายที่เป็นคนไทยในรูปแบบโซเชียลมีเดีย สุดท้ายจริงๆครับ แล้วคนไทยกด follow เนี่ยในโซเชียลมีเดียเนี่ยเขา follow ใครกัน อันดับหนึ่งนะครับคือ follow friend family หรือว่าคนที่รู้จัก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สอง คือ follow พวกรายการทีวี รายการโชว์ต่างๆ สามสิบเจ็ดจุดสี่ สาม follow ดาราครับ นักแสดง สามสิบหกจุดห้า สี่ follow นักร้องครับ สามสิบสี่จุดแปด ห้า follow ร้านอาหารครับ ร้านเก๋ๆ สามสิบเอ็ดจุดสาม หก follow entertainment ครับ ยี่สิบห้าจุดเจ็ด เจ็ด follow แบรนด์ที่คุณซื้อนี่นะ แบรนด์ที่คุณซื้อนะ ยี่สิบสี่จุดเก้า แปด follow แบรนด์ที่คุณกำลังทำการค้นหาข้อมูลเพิ่มเติม ยังไม่ซื้อนะ ยี่สิบสามจุดสาม เก้า สิบ ก็จะเป็นกีฬา มีเกมนะครับ เป็นพวกอีเวนต์นะครับ เป็นพวกเกี่ยวกับงาน ดังนั้นจะเห็นว่าสิ่งที่เขา follow เนี่ยเขาไม่ได้ follow แบรนด์เป็นอันดับหนึ่งนะครับ เขาใช้โซเชียลมีเดียใช้ Facebook เพื่อจะเชื่อมต่อระหว่างเพื่อนถึงครอบครัว และนี่คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เขา connect ที่ Facebook ปรับอัลกอริทึมที่ทำให้ฟีดของ Family กับ Friend มันสูงขึ้น แล้วของเพจของแบรนด์มันน้อยลง เพราะว่าของแบรนด์เนี่ยมันอยู่อันดับที่อะไหรห้าหรือหกเนี่ย เป็นแบรนด์ที่คนซื้อเนี่ย ยี่สิบสี่จุดเก้า แบรนด์ที่เขาหาข้อมูลอยู่ ยี่สิบสามจุดสาม แปลว่าแบรนด์ที่เขาไม่รู้จักเลยเนี่ยแทบจะไม่อยู่ใน top สิบ ของการ follow Objective ของการทำโซเชียลมีเดียในปัจจุบันนี้ไม่ได้เน้นยอดไลค์ไม่ได้เน้นยอด follower อีกต่อไปแล้วนะ มันจะเน้นเรื่องของ performance ในเชิงของการโฆษณามากกว่าการคาดหวังผลลัพธ์ในด้านของออร์แกนิก และสุดท้ายครับเขาบอกว่าเว็บไซต์ traffic ที่มาจากโซเชียลมีเดียเนี่ยดึงคนจากโซเชียลมีเดียเข้าไปสู่เว็บไซต์เนี่ยอะไรคืออันดับหนึ่งแน่นอนครับทุกคนน่าจะเดาได้ อันดับหนึ่งนะครับคือ Facebook มีคนคลิกเข้ามาจาก Facebook เข้ามาที่เว็บไซต์สูงถึง หกสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ อันดับสองคือ Twitter ครับผมก็แปลกใจเหมือนกันนะ Twitter ดึงคนเข้าเว็บไซต์ได้สูงถึง สิบสองจุดเจ็ดหนึ่ง อันดับสามคืออ่า Pinterest ครับ สิบสองจุดสองหก อันดับสี่คือ YouTube เจ็ดจุดเก้าแปด อันดับห้าเรียงเขาไม่ค่อยได้เรียงนะ อันดับห้าแปลกมากๆเลยตัวเลขไม่รู้เชื่อถือได้หรือเปล่า อันดับห้าเป็น Reddit หนึ่งจุดสาม ไอ จี เป็น หนึ่งจุดศูนย์ ครับ ที่เหลือเป็นอย่างอื่นแล้วเป็น LinkedIn เป็น Tumblr นะ แล้วก็เป็น Others ดังนั้น Traffic ในเว็บไซต์ที่ดึงดูดคนจากโซเชียลมีเดียเข้ามาจากข้อมูลชุดนี้นะ หนึ่ง คือ Facebook สอง คือ Twitter สาม คือ Pinterest น่าสนใจนะ เพราะว่า Pinterest เนี่ยแทบจะไม่ได้ติดอันดับหนึ่งในห้าหรือหนึ่งในเจ็ดของแพลตฟอร์มที่คนไทยเล่นเลย แต่กลับกลายเป็นว่าสร้างเรียกว่า backlink นะ คือสร้าง traffic กลับมาที่เว็บไซต์ติดอันดับสาม อืม น่าสนใจดี และนี่คือข้อมูลบางส่วนของพฤติกรรมการเล่นอินเทอร์เน็ตและโซเชียลมีเดียของคนไทย แต่ถ้าคุณอยากจะลงลึกมากขึ้นว่าคนไทยเล่น Facebook เยอะไหม TikTok แค่ไหน ใช้แพลตฟอร์มอะไรในการหาข้อมูลทำความรู้จักแบรนด์ digital marketing จะต้องทำอย่างไรในปีหน้า ติดตามตอนต่อไปครับ ตอนนี้ยาวเพียงพอแล้ว เดี๋ยวผมจะมาเล่าในตอนหน้า ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมนะครับ ช่วยคอมเมนต์ให้กำลังใจผมหน่อยว่าคุณได้อะไรจากคลิปนี้บ้าง และช่วยกดไลค์และกด subscribe นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปผมในตอนหน้า ผมมิ้นท์ อุกฤษตั้งสืบกุลจาก realsmart Academy สวัสดีครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวดีๆเหล่านี้ อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆ ไม่ว่าเศรษฐกิจไทยจะเป็นอย่างไร เรามาร่วมเติบโตไปด้วยกันครับ